ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทาง เกี่ยวกับสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ อาจารย์เพิ่นมักจะให้ต้องงวดนะคะ เพิ่นจะให้ก่อน หวยออกแค่มือสองมือเพิ่นก็สิส่งแนวทางมาให้เป็นประจำแล้วก็ให้โค้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเลขความฝันนะคะ นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบนี้นะคะ แนวทางของอาจารย์นะคะ เลขวิ่งศูนย์กับห้านะคะ เลขเขาเลขศูนย์เก้านะคะเพิ่นก็ให้ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เลขออกศูนย์เก้านะคะ เลขสามตัวให้เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เลขออกศูนย์เก้าล่างนะคะ กับบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้ว สำหรับผู้ใดมักเลขวิ่งเลขแล่นเลขของอาจารย์คนล่าฝันนี่บ่ค่อยหลุดนะคะ บางครั้งก็มาสองตัวบางครั้งก็มาตัวหนึ่งงวดนี้ก็ให้มาแล้วจะไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับ อาจารย์คนล่าฝันนะคะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะนนทิยาก็จะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะ ผู้ใดล่อเลขปู่ผู้พันปื๊ดนะคะ ปู่ผู้พันปื๊ดเพิ่นใหายงวดที่ผ่านมานี่สองเจ็ดห้าเลขออกสองเจ็ดสองนะคะ งวดนี้เพิ่นจะทำวิธีพรุ่งนี้นะคะ แม่วงนี่เป็น ลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปืดนะคะเพิ่นโทรมาบอกมื้อเช้านี้ว่าปู่จะทำวิธีเพิ่นจะขอสามตัวบนแค่หางเดียว สองตัวล่างหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดเฮาก็เข้าไปชมน้ำกันในเวลาพรุ่งนี้นะคะ เพิ่นจะทำวิธีนะคะ นะคะบ่เป็นการเสียเวลาจะให้ไปฟังในคลิปนี้คือแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนอยู่บ่ค่ะ
บอครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับ
อ๋อวันเสาร์หยุดบ่ค่ะอาจารย์
ครับมื้อนี้เป็นวันไอ้นี่เด้ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้ได้หยุดครับ
เข้าใจแล้ว ค่ะ แนวทางของอาจารย์รู้สึกว่าจะเข้าเลขวิ่ง เขาเลขวิ่ง
ครับที่ได้ ครับ
ค่ะ วิ่งศูนย์เลขออกศูนย์เก้าล่าง แต่ว่าเลขสามตัวอาจารย์ให้เก้าศูนย์ห้าเลขออกศูนย์เก้า วันนี้อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับสองตัวก็ หกกับเจ็ดครับ
หกกับเจ็ดนี่วิ่งบนหรือวิ่งล่างค่ะ
วิ่งบนล่างได้หมดครับ
อ๋อวิ่งบนล่าง เลขวิ่งอาจารย์บ่หลุดจักงวดเลย
ครับเน้นไปที่หกอะครับ
เน้นที่เลขหกค่ะ
หกตัวกับหกเจ็ดครับ
หกเจ็ดค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
กับห้าสามครับ
ห้าสามค่ะเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้นหกเจ็ดครับ
เน้นหกเจ็ดเน้นหางเดียวบ่ค่ะ
ตัวรองมันจะเป็น ห้าสามละครับ
อ๋อตัวรองห้าสาม แล้วก็ว่าเน้นหกเจ็ดกับห้าสามเลขสามตัวเด้อค่ะอาจารย์
สามหกเจ็ดครับชุดเดียวครับ
สามหก สามหกเจ็ด เอ๊ะ นนทิยาเห็นอยู่ในไลน์มันมันเป็นเกตหาสามนะมันบ่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าเน้น
ครับแมนครับเจ็ดหาสามน้ำครับแมนอยู่จวนเป็นชุดรองนะครับ
อ๋อชุดร่องแต่ว่าชุดเน้นคือสามหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ แมนแมนครับ
นะนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกหกเลขวิ่งเลขเด่น สามารถวิ่งได้บนล่างมีหกกับเจ็ดเน้นที่เลขหกตรงกันบ่ค่ะ
ครับตรงครับ
สำหรับเลขสองตัวหกเจ็ดหกสามห้าเจ็ดห้าสามเน้นที่หกเจ็ดกับห้าสามสำหรับเลขสามตัวสามหกเจ็ด เจ็ดห้าสามเน้นที่สามหกเจ็ดตรงบ่ค่ะอาจารย์
ครับตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อที่ให้แนวทางนะคะแล้วงวดนี้อาจารย์ฝันอยู่บ่ค่ะ ฝันต้องงวดบ่
ยังยังเลยครับ
บ่ค่ะถ้าฝันใกล้ๆใกล้ๆโค้งสุดท้ายก็เดี๋ยวนนทิยาจะโทรไปสัมภาษณ์เด้อค่ะเพื่ออาจารย์ฝันเลขก็มีเขามีรุดบ่ว่ากันนะคะฝันอีหยังก็เว้าตามความเป็นจริงนะคะ อ่านนทิยาก็บ่รบกวนอาจารย์แล้วค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้
ครับแม่นครับ
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นก็ให้แบบนี้เลขวิ่งเลขแล่นบ่หลุดนะคะบางครั้งเลขกับเขาสองตัวบางครั้งกับเขาได้เลขวิ่งนะคะบางครั้งกับเขาสามตัวโต๊ดนะคะ กับบ่ว่ากันนะคะตัวเลขก็มีเขามีรุดบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะสำหรับผู้ใดรอเลขเอ่อ เลข ปู่ผู้พันปื๊ดนะคะ เพิ่นจะทำวิธีพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะทำวิธี ได้ยินแม่วงนะคะ แม่วงเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่นะคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้จะให้หางเดียวนะคะ ข้างบนหางเดียวข้างล่างหางเดียวจะทำพิธีพรุ่งนี้นะคะเขาก็ค่อยติดตามน้ำกันเด้อค่ะกดติดตามไว้สำหรับผู้ใดบ่เห็นคลิปนะคะ จะปล่อยพรุ่งนี้นะคะ ปู่ผู้พันปื้นงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้สองเจ็ดหาเลขออกสองเจ็ดสองนะคะ นะคะ ปู่บอกว่า ความเป็นจริงปู่จะเฮ็ดมื้อนี้แต่ว่านนทิยา บ่สามารถไปได้มื้อนี้แล้วก็ เอฟ ซี อยู่อุดรเพิ่นก็อยากจะมานะคะ อยากจะมาร่วมทำพิธี เพิ่นสะดวกวันอาทิตย์ก็เลยเลื่อนเป็นทำวิธีพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้มีแนวทางของอาจารย์ คนล่าฝันนะคะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นหก กับเจ็ดนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลขหกจับคู่ให้หกเจ็ดหกสามห้าเจ็ดห้าสามนะคะ เน้นที่หกเจ็ดกับห้าสามเลขสามตัวไหมาคู่เดียวหางเดียว เน้นเน้นคือสามหกเจ็ดชุดเจ็ดห้าสามนี่เป็นชุดรองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติแนวทางของอาจารย์ คนล่าฝันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ